สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซี ช่องสไตล์บ้านนา แชนแนล แชนแนล พี่น้อง พาลูกมาย่างออกกำลังกายคือเก่า โป้ โป้มา โป้มา พวกมันมาแล้วมันรุมโป้แล้ว อย่าไป อย่าไป มาเร็วๆ นี่ <laughs> พี่น้อง พวกนั้นมันสิมารุมปีโป้ สี่โตห้าโตพี่น้องพุ้น มาแล้ว ไงทวนๆ มาแล้ว โป้มาเลย มาเลย มาเร็วๆ เร็ว มาลงมา เดี๋ยวเขาไล่เร็วๆ หมาจะมันมักป่าอ้อย ป่าอ้อยที่กำลังไถขึ้นใหม่ๆ นะพี่น้อง เวลาเขาเจ้าเฮ็ดคูอ้อยคูมันใหม่ๆ นี่ ก็สิพากันออกมาเล่นยามมื้อเช้าม่วนเลยล่ะพี่น้อง มีแต่ไอ้นี่ ที่ขี้หมาเต็มเลยพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มาแล่นหลายมื้อแล้ว บ่สำบาย ทั้งเจ้าของก็บ่ค่อยว่างยามมื้อเช้าพี่น้อง พาเพิ่นมาย่างก่อน มันสิบ่ได้เครียดปีโป้ อากาศยามมื้อเช้าพอดีพอดีพี่น้อง บ่ร้อน ไม่ร้อนไม่หนาว เพิ่นว่าสิมีฝนบ่แม่นบ่พี่น้อง มื้อใดบุ เอ้า ถ่ายสองหม่องแล้ว แต่ออกนิดเดียวเอง โอ้ โป้จะไปไหนลูก หืม ไปที่เก่าอีกแล้ว ต้องวนรอบเป็นจงกรมเลย อ่ะ เร็วเร็วเร็ว ถ่าย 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 เร็วเร็ว อ้อยเพิ่นกำลังงาม อ้อยป่านี่พี่น้อง สงสัยเพิ่นสิใส่ปุ๋ยไปมั้งนี่ เขียวเลยพี่น้องนี่ เอาอีกแล้วพี่น้องลูกข้อย โอ้ ออกมา สิถ่ายอีกเด้นั่น ถ่ายบ่ทันได้ออกสุดเลย เงื่องดากจังซั่น โอ้ย เอาเร็วเร็วเร็ว แม่นั่งรอแล้วเร็ว นั่น เห็นไหม หมาใหญ่ หมาบ้านนั่นหมาใหญ่พี่น้อง โป้มา โป้มา ไว้ใจบ่ได้ บ่ได้ถือไม้มานำ เร็วๆ เร็วๆ บ่กล้า โอ้ ตัวหนึ่ง บ้านนี้เป็นบ้านที่หมาหลายพี่น้อง บ้านใหญ่บ้านข้างๆ กันบ่ค่อยมีหมา แต่บ้านนี้อะหมาหลาย บ้านน้อย เจ้ามักเลี้ยงหมา มันยามคืนซั่น เห่าแตกโคบๆ อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ มา มาเร็วๆ เร็ว นู่นไอ้ขาวมันนั่งอยู่นั่น โป๊ะ มา บ่ฟังเด้เดี๋ยวนี้ มันก็สิไล่ยำเพิ่นมา สิไปเถียงนาน่ะ มาเร็วเร็ว เอา แม่จะกลับแล้วนะ แม่ไม่ไปนะ โป๊ะ โป๊ะ กัดมันนี่แม่ มา เร็ว แต่บ่ได้ไปบ่หนีบ่คืนดอก ต้องให้ครบรอบจงกรมจั่งคืน โอ้ย ไปเร็วเร็วเร็ว นึ่งข้าวไว้พี่น้องเอ้ย ย่างออกมายามมื้อเช้า ได้ออกมาจั่งซี้มันก็ปลอดโปร่งอะพี่น้อง บ่ว่าคนว่าหมาน่ะ ได้ออกจากบ้านจากเฮือน คนก็ปลอดโปร่งคือกันแหละ หมามันก็อยากออกกำลังกาย เบิ่งข้างนอก ยิ่งเวลาเราพาไปนาพี่น้อง ทุ่งนากว้างๆ อะ แต่มักไอ้ปีโป้ สมัยแต่ก่อนที่เพิ่นน้อยๆ เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ พี่น้อง ช่วงปีแรกเลยล่ะ แรกเกิดเพิ่น เพิ่นสิอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นสิพามาอยู่บ้านได้ประมาณ 2 ปีนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ 4 ปีแล้ว อยู่บ้านก็ อยู่กรุงเทพฯ ก็บ่ได้ไปไส อยู่แต่ในห้อง แต่มันเป็นบ้านพี่น้อง อยู่แต่ในบ้านน่ะ บ่ได้เหยียบดินจักเทื่อดอก พอมาเจอดินอยู่บ้าน เพิ่นก็เล่นเอาจนว่าบ่กล้าไป โป้ โป้ดูอะไรลูก หึ บ่กล้าไป ย้าน ไปไปไปขี้เร็วๆไปแม่จะกลับบ้านแล้วนะ เร็วๆ ไป กลับแล้วนะบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วไปไปไป ไปเร็วไปไปลูกไป ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องฝากกดติดตามกดเบิ่ง ช่องสไตล์บ้านนา Channel ด้วยนะคะ อีโป้บ๊ายบาย